สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรากลับมาอีกแล้วครับ
มาหยังครับ
หางหมูโอ่งอบ
มังอบโอ่ง
ครับ
ปอด
หูหมี
ยังครับนี่
หูสร้างครับ
<laughs>
หูสร้างอบโอ่ง50 บาทครับนี่
ปืด
เบอร์เคอร์
พี่น้องเอ้ย 50บาท
บอกว่าครับเบิ้งกับหนาผมนี่นี่นี่
ปืดไงซ้ำหนาอีกครับ
นี่ครับ 50 บาทครับ
50 บาท
กินได้ก็กิน
กินว่าไร
กินมันก็เททิ้งไป
<laughs> โอ้นี่ถึงสี่ขายดีครับผม มีน้องไส้ครับ
สวัสดีครับ
มาถาอุดหนุนครับวันนี้
สวัสดี FC อีสานโสเหร่
ครับผม
FC หำหวานผ้าชิม
บูว
ครับมื้อนี้ผ้ามาชิม
ิ
ผ้ามาซิมหำหวาน
หูหมูอบโอ่ง
ครับ
ไม่ว่าแม่น
โอ้ย
อันนี้มันกำลังจัดเตรียมสิไปขึ้นเตาครับผม
ไม่อ่านครับ
โอ้ยสาสานดีครับผมใส่ถุงมืออย่างดีเพีย
ใส่ถุงมือครับ
เหล็กสแตนเลส
อันย่ำ
เอา
เปาะเลย
มือแรง
ขางใส่ถุงมือจับเหล็กเอาขางมาใส่จับหมู
เออ <laughs>
นี่ไง
โอ้
เออ
อันใส่ถุงมือครับ
ครับ
ย่ำขึ้นกับใส่ถุง
ถึงยังก่อน
หำ
<laughs>
โอ้ยจะพาออกไปทัวร์แล้วหัวหน้า
ตื้อนี่ไม่หอด เนื้อติดมันผมเนาะ
ครับ มีหอนมันติดเนื้อ
หู หูใหญ่ๆนี่หูละ50 บาทพี่น้องเป
แม่นคิรับ
ดหาใส่บ่ได้ครับผม
30 บาทก็มีครับ30 บาท
สั้นนี่สี่30 บาท
แม่นครับ
ปืดเกือบตะลุดครับพี่น้อง30 บาท ห่วยดีไปบ่ไกลเงินบาทมือ
หมูซื้อมาตั้งไสก่อนครับ
หมูซื้อมาจะโฆษณาให้เพิ่นบ่เป็นหยังที่เนาะ
บ่อยบ่ครับยังดีครับ
ร้านใน VC Mist
วีซีมิด
ประมาณนี้ครับ
บ่เคยได้ยินเนาะบ่คุ้นเลยเนาะ
ครับเขาไปเซิร์ชเขาไปเบิ่งก็ได้ครับอยู่ละเอียดนั่นล่ะ
คันผู้ใดบ่สรรหานี่
เลยแมคโครไปเลยแมคโครไปไฟแดงหนึ่งครับ
คันผู้ใดบ่ติดตามนี่บ่รู้จักเลยเนาะ
บ่ครับ
นี่ครับ
ได้ไมโครไปทางตลาดบ่ครับ
เพิ่นมาเพิ่นมักแล้ว
เลยไปทางสารคามนะครับเลยไปทางใบพัด เข้ามาจากตลาด
เออ มันหนาปานนั้นจะเดิน
นะครับ
คือบ่เฮ็ดแหลม
ย้ำกับเฮ็ดอยู่ครับบางอันก็บ่ได้เฮ็ด
<laughs> มันเป็นที่แรกติ
บ่เรื่องของเรื่องคือถ้ามันเฮาเอามีดปาดมันก็ดีอยู่ครับเอามีดปาดเพราะว่ามันเวลาเฮากลับมันยังหลวมแล้ว
มีดลองก่อนเนาะ
แม่นมีดรองมันยังหลวม
มันรวมบ่
ไปเฮานำไปเบิ่งครับว่าเพิ่นจะลงเตาจังไดครับผม
แม่น ปาด ปาดคอกันเลยครับ
สุดยอดเลยนี่เฮามาเบิ่งโอ่งคือเก่าพี่น้อง มือหนึงบ่ใช่หยังครับมาเบิ่งแตโอ่งครับผม
แม่นครับ
นี่ครับ
โอ้นี่ซื้อมาจากไสครับ
ไฟกำลังดีๆ
ผมมาซื้อมาจากลูกพี่สอนศิลป์ครับ
โอ้อันจังซี่อันมันใหญ่ใส่2อันเลยบ่หารบ่
แม่นครับใหญ่ๆ50
ใส่เหล็ก2อัน
บาทครับนี่เนื้อมี
โอ้
สุดยอด
อ๋อมีเครื่องหมายว่าอันใหญ่ๆคันเหล็ก2เหล็กคือ50 บาทคันเหล็กเดียวคือ30 บาทบ่
บ่ครับแต่ใหญ่ๆเขาใส่เหล็กเดี๋ยวมันพับ
เจ้
แม่น
โอ้คือเฮ็ดคือยังตากผ้า
แม่นครับ
ห้อยไฟคือลุกคักจ้ะ
บ่เป็นหยังครับ
เจ้ลูกก็บ่ใหม่เห็นบ่พอมันบ่นั่น
บ่ใหม่บ่ใหม่บ่ใหม่บ่เป็นหยังครับ
โอ้ปื๊ดหางมันใหญ่เลยพี่น้องหางนี่จักบาทนี่ 40 บาท
สุดยอด หางบาหาง40 บาทครับ
ปื๊ด สุดยอดเลยพี่น้อง
หางละ 25บาท
อ้อดินไหมสุดยอดเลยบ่
ลิ้นลอยนึงครับลิ้น
ลิ้นใหญ่ร้อยหนึ่งป๊อดเต็มลิ้นนะครับลิ้นบ่มีปาดออก
โอ้สุดยอดครับมีเงาลิ้นครับ
เต็มลิ้นเงาลิ้นครับ สุดยอดเลยครับเป็นไอเลียดีเถอะวะ ไป
มันมังๆ
บ่ปิดไป
ปิดอยู่พ่อปิดอยู่
ใส่ถ่านไว้
อย่าใส่เติมถ่านเลย
เปิดเบิ่งมันสิบ่ฮ้อน
ยังเปิดดูยังบ่สุก
มันละไปอยู่เนี่ย
ใส่พ่อ
มันละไปอยู่เนี่ย
บ่ครับมันทันได้สุกซื่อ
มันสุก
มันสุกถ่ายเนาะ
ถ้าเอาครับ
รถมันไหน
ประมาณจะ
ชั่วโมง
นาทีประมาณ15หรือ20นาทีนี่ครับ ประมาณใส่นั่นเอาเขาไปเป่าสิ
เอาไว้เป้าเขานะ
เป่าแล้วเหรอบ่
นี่ขายได้จะห้างแล้วครับวันนี้
พอๆกันล่ะแต่ว่าใส่ความมันยากกว่านี้
อันนี้ซุมนี้แล้วๆครับผมอันนี้คือโชว์แล้วหูนี่ก็50 บาทบ่ขนาดบ่
แม่นครับ
หูใหญ่พี่น้องเกือบตะลวดนี่50 บาท
หาง25 บาท
แถม
หาง30 40แล้วแต่ขนาดครับ
แถมน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะครับเนาะ
แม่น
เปรี้ยวโอ้ยสุดยอดเลย
กินบ่มีแป้งนะครับ
บ่มีแป้ง
มะขามล้วนๆเลย
เอาผู้ใดสนใจก็มาอุดหนุนนะครับเด้อหางหมูอบโอ่งเอาเปิดซิมเปิดซิมเร็วนี่น้ำจิ้มสุดยอดเลยนี่
ซิมพี่ก็ได้
<laughs> เปิดมันยังคือนี่ครับน้องไส้มาซิมเปิดพิสดาร
ปกปกติผมสิบ่ออกจากบ้านครับวันหยุด
เนี่ย
ครับ
เห็นยังครับบ่ยาบัน
ก็นอน
วาว
นอนซักเสียผ้าซักเสีย
แม่นครับ
เออ
ก็บ่ทันเลี้ยวอยู่ครับแต่ว่าห่างมากวัน
เอาเดี๋ยวไปสิจิ้มให้เบิ่ง
อันนี้ลิ้นครับผมลิ้น
เออสุดยอดเลยพี่น้อง
โอ้น้ำจิ้มไหม
จิ้มอืด
โทษนะ
โอ้ยจิ้มเยอะไป
เต็มเต็มคำพี่น้องเต็มคำ
จิ้มเยอะไปมันเปรี้ยวเลยเขาต้องแตะแตะแบบมันนี่พอดีเลย
เด้อโอ้มี
กินได้ก็ได้ตัว
กินกับมีสูตร
กินข้าวไหมอะไรกินข้าวไหมอะไรกินอะไร
แก้วพี่น้องแก้ว
คำโตๆครับคำโตๆอืด
อืม
พี่น้องก็อยู่ไกลน้ำลายแตกเสือๆเลย รสชาติเป็นไงครับ
ครับแซ่บ
เออผสม
น้ำจิ้มบักขามเปรี้ยวพอดี
เออ
หอมบักจี้หวานน้ำตาล
เออ
เผ็ดบักพริกนิดหน่อย
เออ
อืม
เปรี้ยว
แล้วก็รสชาติของ
อืม
ลิ้น รสชาติของหมูนี่
เออเป็นกรุบ
กลมกล่อม
ยำกรุบกรุบ
ยำกรุบๆพี่น้อง
อืม
สุดยอดครับผมบอกเลยยำไส้กระแซบยำขวากระแซบแจ๋ว
กันมีแนวรองนี่สุดยอดเลยเนาะ
อืมขาดอย่างเดียวข้าวกับข้าว
แนวแจกข้าว
อืม
มันข้าวอยู่ที่นี่
ข้าว
ข้าวยุนบ่
อืมข้าวอยู่ในถาด
ข้าวเดียวหมด
นั่นครับ
อืม
เขาเอิ้นคอมอีหยังอะคอมพิวเตอร์อีหยังนะ
คอมเมนต์
คอมเมนต์ commentator
เออ
นักตำหนินะนักคอมเมนต์นะ
เออ
คือสุดยอดเลยครับ นี่ครับพอได้มากินซอยใหม่ๆรสชาตินี่สุดยอดเลยครับผม มากินกับหน้าเตาเลยครับเนื้อห้องก็สาซานดีครับผมหูใหญ่ๆ50 บาทครับหางใหญ่ๆ40 บาท
มา
25 บาท 30 บาทลดลังมามากครับ
หมักได้พอดีมาก
งั้นอยู่
อืม
แล้วก็น้ำจิ้มมันลงตัวเด้
แน่น
น้ำจิ้มลงตัวดี
คือกว่า
คือกว่าหยัง
คือกว่ากินข้าวกับป่นอยู่
แม่นอยู่
เพราะว่ากินข้าวกับป่นจงก็สิไปเฮ็ดยาก ผมฝาก ร้านได้เด้อครับพี่น้อง แฟนคลับทั้งแฟนคลับหำหวานพาชิมครับอีสานโสเหร่ฝากหมูอบโอ่งที่อยู่สี่แยกบ้านดุงนะครับ
<laughs>
สี่แยกบ้านดุง
มี
สี่แยกบ้านดุงหลังโรงเรียนบ้านหนองตอนะครับ
<laughs> อ๋อสี่แยกบ้านหนองตอ
เออครับโรงเรียนบ้านหนองตอมันจะมีกกบักม่วงกกใหญ่ๆหรอก
เห็นสี่แยกคิดตะวันดุงอยู่เนาะ
ครับ มาจากบ้านนาดีนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือแต่มาจาก บ้านอนามัยมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ถ้าเราเลยไปเราก็อวยรถคืน
ครับอวยรถคืนครับเพราะว่าเมื่อเช้าผมมาแล้วผมไม่เจอพ่อค้าหรอกผมเจอใครไม่รู้ ว่าจะสอยอยู่ถามก็ไม่รู้เรื่อง นู่นบักใหญ่เลย
นี่ครับสองใหญ่บ่ใหญ่ได้ใส่สองเหล็กครับผมพูดนะ
มาคือ
มันนี่จักโลครับมันนี่
ทำเก่าเหรอครับ
ทำเก่า
ครับ
2 โล <laughs> ถ้าใส่กรอกเฮ็ดมือละ30
2 โลนี่คือระยะทางจากเฮียนมานี่แล้วก็กลับแม่นบ่
บ่แม่นใส่เกียร์2 โล ระยะ <coughs> นี่นะครับ อาชีพสุจริตครับผม ผู้ใดท่านนี้มีกับข้าวกับน้ำครับกับข้าวกับปลากับแกล้มครับสุดที่สนใจแวะเวียนได้ครับผม
ปกติเปิดร้านจักโมงครับ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้เริ่มสุกแล้ว
ประมาณ2 โมงเนาะ
นี่คือสุกชุดแรกครับประมาณนี้
คันสุกก็ประมาณ3 โมงกว่า4 โมง
พอดีกินข้าวง่ายก็ได้กินข้าวสวยกำกึ่งพอดี
แม่น
คันอยากแล้วครับผู้หนึ่งครับ
ขยากย่างมาเลี้ยงบ่ได้ตัวนี้
บ่ได้ครับมันเหมือนก่อน
ยังมาแรงเมิดครับพี่น้อง เราขายเต็มที่วันหนึ่งไม่เกินบ่าย 2
แม่นบ่คนน่ะ
ประมาณบ่าย 2
บ่าย 2บ่าย 3บ่าย 4ไหลไปเรื่อยเนาะ
กะว่ากินข้าวสวยแล้วก็คือ เมิดครับ อายุน้อยร้อยล้านครับ
ครับ
อายุหลายก็ร้อยล้าน <laughs> อายุหลายร้อยฟัน คำว่าเขมิ้นครับผมเจ็ดใจไอ้เบาเบาเชิญเบา มานี่มานี่มา มาซิมเนี่ยนะมาเร็ว ย่านหมู หน้าตาย่านหมูไหม มาชิมนี่ยายบาทเร็วไปกินฟรีนี่เร็ว ชิมยายบาทเนี่ยแซ่บบ่แซ่บนี่มาคอมเมนต์ยายบาทนี่เร็ว นี่ครับขาประจำครับผม นี่ครับศาลานี่ขาดเพิ่นบ่ได้ครับไอ้เบ้าสุที่ครับขาดบ่ได้ครับนี่ มา
ไปใส่เหมือน
มาจิ้มเร็ว มาเฮ้ยกินข้าวไป
ท่อนปุ้ย บ่แม่นดอก
ครับอันนี้ จมให้เมียด้วยครับนี่
ยังบ่มีเงินทอน
แม่น เขาเจ้าซื้อแบงค์ร้อยแล้วบ่แบงค์ยี่ทอนแล้วเอาเหรียญทอน
เดี๋ยวมันก็ดีตัวเนาะ
มันก็เหมือนที่บ้าน
มันคือตัวเหรียญแม่งขึ้นเปิดตู้ตัว
ตู้อยู่ไกลครับ
นี่
การไปมือรุ่นเกิน
ไอ้บ้ากินข้าวไปไอ้บ้าเดินนี่ กินข้าวไป บ่ได้ยินวะไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก
ว้าว
เสียบหูเถิน
แม่นอยู่
นั่นเด็หูหนึ่งนั่นเด็หูหนึ่ง
สิได้เบิ่ง
เบิ่งวิธีเสียบหูเนาะ
เออ
ปื๊ด
ใหญ่กว่าอีหลีดิ
หมูจักโตหัวหน้านี่
หมูตัวเดียวครับ
โตเครื่อง <laughs>
หมูตัว
หมูตัวเดียวคือสามหู
เรื่องเนี้ย50 บาทใหญ่ไหม
50 บาทครับ
ปื๊ดเต็มหน้าเลย
บังหน้าผมเลย50 บาทครับ
ตัว
คนกินอยู่ได้คนขายเจ๊งว่าเป็นหยังครับ
มัน ราคานี่คงที่ครับมื้อนี้50 บาทมื้อรุ่น50 บาทบ่นี่เรียกว่าขึ้นกับหู
บ่แล้วแต่ขนาดครับ
แล้วแต่ใส่ขนาด
อ๋อแล้ว
คันใส่น้อยผมก็ขายถูก
บ่แม่นว่า
ลง
บางคนว่ามาพ้อมื้อนี้ลิ้น100บ่โอ้มื้อรุ่น
ถ้าใส่น้อยขายถือถ้าใส่งามเลยครับ
ถ้าเอา แต่มันอยู่ที่งามหยังครับ
ใส่ศอก
งามหอมงามบ่หอมงามแหล่งามดำงามขาว
งามขา
ง่ายครับ
เป่าเลี้ยงหมู
เตี้ย <laughs> พลคนก็มาท่วมกับมือใดชิ้นใหญ่เนาะก็สิว่าแพงครับ
ชิ้นน้อยก็มีอยู่ครับชิ้นน้อยก็มีอยู่
คัน ชิ้นน้อยก็มีให้เลือกกันบ่ครับผม
แม่นครับมีที่ทั้งหน่อยทั้งใหญ่ทั้ง30 20 30 50มีซุมือครับ
ครับ มีซุมื้อครับ
แม่น
มื้อวานมีบ่
มี
มื้อก่อนเด้ แม่นบ่ล่ะมื้อก่อนคือบ่เห็นขายวะ ไอ้เบ้า มาชิม เร็วๆๆๆเว้าบ่เก่ง
เฮ้ยขอไปนั้นมาเลยไป มันเลยอีกถุงหนึ่ง
เว้าบ่เก่งให้หน้าตาให้ก็ได้ตัว
นี่ทางน้ำแข็ง ออกมาเห็นไหม
เอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับผมหากินข้าวกินน้ำครับ ให้พ่อค้าพักผ่อน ใจเย็นครับผม ผู้ใดแวะเวียนมากะแวะได้ครับผม เป็นจุดเด่นคือมีโอ่งมาโอ่งตั้งหน้าร้านเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ครับบ่แม่นขายไก่อบโอ่ง
พ่อค้ากะ
นี่ครับ
กินข้าวกับป่นครับ
<laughs>
แม่นอีหลี
ย่างข้อหมูย่างหางอบหางหมูกินข้าวกับป่น
แม่นครับ
เออวิแบบว่า
ถ้าว่าน้ำป่นถุงหนึ่ง
เออ
ซื้อ10 บาทมาเท่า
เออ
แบ่งกินเครื่องหนึ่งครับ
<laughs>
บ่ได้ตัว
กินมื้อแลงอีกเครื่องนึง
เอา มันรวยให้มันรู้ไป
<laughs> เพราะว่าหมูนี่ขายให้ลูกค้าหมด
แม่น
โอ้ย
แต่ลูกนอนอยู่เฮียนอยากกินก็บ่ได้กินมื้อใดมึงจะกินอิหยังกูเอาไว้ขายซั่น
ครับ <laughs> เอา ไปแล้วนี่เต็มที่
ครับเว้าเล่นเว้าหัวไปเนาะครับเนาะบ่เว้าก็บ่ได้ม่วน
ครับ เว้านัวหัวม่วนครับ
ครับก็บ่ค่อยได้ หมูก็บ่ได้ไปคุ้มมันเท่าใดดอกครับ
แม่นบ่คือย่างใส่ถ่านเนาะ
แม่นครับ
คันย่างใส่ถ่านนี่เปิดอยู่บ่เซานั่นแหล้ว นี่ครับหน้าร้านเพิ่นก็สะอาดสะอ้านครับผม มีโฮมตั้งมีโอ่งครับผมโอ่งมังกรเป็นเอกลักษณ์ครับโอ่งมังกรราชบุรีครับ ซุมื้อรับซื้ออีกบ่โอ่งนี่
ซื้ออยู่ครับ
รับซื้อเนาะ
แม่น
ครับผู้ใดอยากขายโอ่งก็
19 นิ้ว
บอกทักมาครับผมต้องการซื้อโอ่งอีกอยู่ครับผมเพราะว่าต้องการ
ซื้ออยู่ครับซื้ออยู่
อยากสาขานี่คือเพิ่นตั้งได้2สาขานะครับแม่นบ่
แม่นครับ
ครับอันนี้คือสาขา 2เจ้าก็เป็นสาขา6สาขา7ไปเลย
แม่น แม่นครับ
มีบริการส่งฟรีป่ะครับ
ส่ง
ต้องมียอดเท่าไหร่
ส่งครับ3 หาง4 หางก็ส่งแล้วน้ำบ้าน
อ๋อในบ้าน
ส่ง
แต่ว่าคันบ้านอื่นก็5 หางขึ้น
หาหางขึ้นส่งเลย
ครับ ส่งเลย
ต้อง200ขึ้นเนาะ
แม่นประมาณนั้นครับ
200เงินขึ้น
ส่งหาเขาว่าส่งกรุงเทพกรุงไทยส่งจังหวัดนั้นจังหวัดนี้
ได้คือกันครับ
ได้ครับ
นี่
แต่ว่าคันบูดจะว่ากันนะครับ
นี่ย่างโดนๆไปโอ่งแตกบ่นี่ มัน
<laughs>
ฮ้อนครับ
ย่างจนโอ่งแตก
มาแล้ว ช็อตฮาเริ่มมาแล้ว
เออ
แก้ว
วันนี้
เอาขันโอ่งแตกนี่โอ้หมูก็สิเสียหมดเลยล่ะเนาะ
<laughs> โอ้ยเลียนหนี้เลยเหรอหมู
แบ่งกันเลยล่ะเฮา
เมียกันเลยนะเฮา
บุยแบ่งกัน
เออเรามา
โอ้ยวันสิมาซอยว่าแม่นต้น
<laughs> มาซอยแบ่งเนาะ
โอ้ ปั่นหมูละวัน ขนาดว่าท่านได้แตกกัน
เออ
แย่
หากินข้าวกินน้ำมาหาปะ
เอา
สำนีพี่น้องครับผมพอกันไหมในคลิปหน้าครับผม
เอาบ่ปนยังเครื่องนึงอยู่
ขอฝาก
โอ้แล้วมันทนความร้อนได้ดนนี่เนาะ
เพจหยังก่อน
หำหวานพาชิมครับผม
หำหวานพาชิมเนาะ
ที่มีคลิปอยู่เรื่อยๆไลฟ์สดอยู่เรื่อยๆหรอกครับ
เป็นเพจหรือว่า Facebook นี่
เป็น Facebook ครับผม
เป็นอ๋อ
Facebook ชื่อธนากรอ่อนนางงามครับผมแต่ว่าผมสิเฮ็ดเพจอยู่
ครับ อ๋อ
สิให้พาเฮ็ด
โอเคครับผม
หำหวานพาชิมสิพา
หำหวานพาชิม
ชิมกับข้าวกับน้ำ
คำหม่ำต่างๆเนาะ
ครับอาหารต่างๆอันไหนที่มันเฮ็ดให้พี่น้องได้ยิ้มได้หัว
วิธี อืม
อยากได้อยู่ได้กินแซ่บก็เดี๋ยวผมสิพาเฮ็ด
อืม ครับผม
สักมื้อหนึ่ง
เดี๋ยว โปรดติดตามด้วยครับพี่น้องครับผมแฟนครับผมติดตาม
ครับผม ครับหำหวานพาชิมครับผม
ได้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะ
ครับผม
เพื่อเป็นกำลังใจในการ ถ่ายคลิป ครับเพื่อจะได้นำเรื่องเล่าวต่างๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันครับผม
แม่นครับ ในการอยู่การกินอาหารว่า
ครับ
วิธีเฮาเฮ็ดยำเฮ็ดแบบใดเฮ็ดให้มันแซ่บเฮ็ดให้มันจวด
เออ อืม
วิธีกินแนวแก้คาวต้องกินส่ำใดประมาณเท่าใด
เออ เออ กินไปได้ให้มันแซ่บ
แม่นครับ
อืม
กินหลายก็บ่ได้ครับ
แล้วก็พอกันไหมในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ